สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ ทางร้านนะครับ เสริมขึ้นมานะครับ รับซ่อมรถแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ รับทำรถแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมบำรุงนะครับ หรือว่างานเปลี่ยนนะครับ ก็ รับนะครับ อย่างคันนี้นะครับ มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ มาจากทุ่งนานะครับ แดนใต้นะครับ <laughs> ก็อาการของคันนี้นะครับ หัวเทียนขาดนะครับ นี่ครับ ของจริงนะครับ เนี่ย หัวเทียนขาดนะครับ วิ่งหัวเทียนขาดเลยนะครับ เรื่องของเรื่องนะครับ วิ่งหัวเทียนบอดนะครับรถสตาร์ทไม่ติด นะครับ พอไม่ติดแล้วก็ เนื่องจากใช้งานนานนะครับ ดูสภาพนะครับ ใช้งานนานก็เลยขันเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ นี่ครับ ลูกค้าก็ได้ขันขาดคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ต้องรื้อฝาออกมาทำนะครับ ถ้าขาดแบบนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะเชื่อมออกได้นะครับ เพราะหัวเทียนนะครับ เป็นเซรามิกซะส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับ เกลียวเหล็กส่วนน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวถอดฝาสูบออกมาบ่งน็อตนะครับ แล้วก็คันสตาร์ทนะครับ คันสตาร์ทตัวนี้เอนถอยหลังได้นะครับ เฟืองคันสตาร์ทน่าจะหักนะครับ เดี๋ยวดูผมสตาร์ทนะครับ นี่ครับ อ่า สตาร์ท ไปสุดที่ไหนนะครับ ก็จะคาอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ไม่เด้งกลับนะครับ อ่า นี่ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ นี่ครับ ก็ จากการคาดเดาและสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ น่าจะ เฟืองอ่าสปริงหักนะครับ เฟืองไม่หักสปริงนะครับ ตัวที่ใช้ดีดกลับนะครับ ซึ่งของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวเนี้ยจะอยู่ด้านในแข้งกลางเลยนะครับ อยู่ห้องเดียวกับห้องเกียร์เลย นะครับ สปริงตัวนี้นะครับ ต้องทำการรื้อผ่าเครื่อง นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ก็เครื่องยนต์ส่วน โดยรวมส่วนมากนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร มีแค่หัวเทียนขาดนะครับ แล้วก็สปริงคันสตาร์ทหักนะครับ แต่ในการรื้อเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ ประเก็นก็ต้องเปลี่ยนนะครับรื้อตรงไหนก็ต้องเปลี่ยนตรงนั้นนะครับรื้อหนึ่งครั้งก็เปลี่ยนหนึ่งชิ้นนะครับ ก็ จะลำบากตอนที่ ขูดนะครับ ขูดประเก็นแล้วก็ล้างทำความสะอาดนี่แหละนะครับ เพราะว่าเครื่องยังไม่เคยรื้อยังไม่เคยผ่าเลยนะครับ อันนี้น็อตเฟรมก็แน่นทุกตัวนะครับ เห็นเด็กๆรื้ออยู่นะครับ ก็ ค่อนข้างจะถอดยากนะครับนี่ครับ เนื่องจากเป็นรถใช้งานจริงๆนะครับ อยู่นะครับ อยู่บ้านนอกนะครับ นี่ สนิมกินทุกตัวเลยนะครับน็อตนะครับว่าจะออกได้นะครับ ฉีดน้ำยาไล่สนิมหมดไปครึ่งกระป๋องแล้วใช่ไหม ครึ่งกระป๋องแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ฉีดแล้วฉีดอีกนะครับ กว่าจะออกได้แต่ละตัวนะครับ ก็ใช้งานจริงๆนะครับ ตัวไหนออกได้ก็ออกตัวไหนไม่ออกก็ต้องตัดทิ้งนะครับ ต้องเชื่อมออกบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับของรถใช้งานนะครับ อันนี้เราก็รับซ่อมแล้วนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ห้าสองสามเก้านะครับ วันนี้ก็ผ้าเบรกก็หมดนะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องผ้าเบรกนะครับนี่ครับ ตัวนี้แม่ปั๊มเบรกนะครับจะทำหน้าที่นะครับมีลูกสูบดันผ้าเบรกเข้าไปนะครับซ้ายขวานะครับนี่ครับ วิธีสังเกตว่าหมดไม่หมดยังไงนะครับก็ดูด้านนี้นะครับ อ่า ช่องนี้นะครับดูเข้าไปเลยนะครับ เราจะเห็นนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูก่อนสักหน่อยหนึ่งนะครับ กลางวันก็ต้องเปิดครับเพราะมันมืดครับนี่ครับ เห็นเหล็กไหมครับนี่ครับเหล็กเนี่ยครับ อยู่ชิดกับจานนะครับเนี่ย ก็คือเหล็กสีเหล็กอยู่นะครับก็คือผ้ามันไม่มีแล้วนะครับตอนนี้จะเรียกผ้าเบรกไม่ได้แล้วต้องเรียกเหล็กเบรกนะครับ เพราะว่านะครับปกติแล้วนะครับ ผ้าเบรกนะครับจะมีผ้าอยู่นะครับประมาณ สามถึงสี่ มิลนะครับติดอยู่กับโครงเหล็ก อ่าโครงเหล็กผ้าเบรกนะครับแต่ตอนเนี้ยนะครับดูเลยครับ โครงเหล็กได้หมดไปแล้วนะครับอ่าผ้าเบรกได้หมดไปขออภัยครับผ้าเบรกได้หมดไปเหลือแต่เหล็กนะครับแบบนี้ถ้าเกิดใช้ไปนานๆปล่อยไว้นะครับนอกจากจะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วจะต้องเปลี่ยนจานด้วยนะครับนี่ครับเนื่องจากจานตรงนี้สึกเป็นร่องเป็นรอยแล้วก็พอบีบเข้าไปมากๆนะครับเกิดความร้อนนะครับอันตรายนะครับเกิดความร้อนนะครับบางคันวิ่งไปนะครับเบรกแล้วติดนะครับตีลังกาหงายท้องก็มีนะครับพอผ้าเบรกมันจะหลุดออกมาเลยนะครับเหล็กโครงมันนะครับ แล้วก็จานเสียนะครับต้องเปลี่ยนจานนะครับรุ่นนี้เจียจานไม่ได้นะครับไม่เหมือนรถยนต์นะครับ ก็เป็นเหล็ก แบบไม่ใช่เหล็กหล่อนะครับเป็นเหล็กแบบเหล็กเลยอะครับ <laughs> ก็ต้องเปลี่ยนจานกันนะครับแล้วก็ฝืดมากเลยครับตอนนี้นะครับจูงสองคนแทบจะไม่ไปเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของดอกยางนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะปรึกษาเจ้าของต่อนะครับว่า บูรณะเครื่องยนต์ดีแล้วสมควรจะเปลี่ยนดอกยางด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับ ถ้าเกิดฝนตกไปลื่นล้มฟันหักแล้วมันไม่คุ้มกันเลยนะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวจะลองปรึกษาเจ้าของดูครับว่าจะมีโปรเจกต์เปลี่ยนยางต่อไปหรือเปล่านะครับอันนี้นะครับก็ เป็นการ ซ่อมบำรุงนะครับเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นก็ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ